สามสี่
สวัสดีค่ะอยู่กับสมรชาแนลมีใครประ
จ่ายเลย จ่ายเลยไม่เซ็นแล้วจ่ายเลย
อ๋อประเดิมคนแรกยี่สิบบาทเหรอคะ
อืมคนแรกคนแรก
ยี่ห้าค่ะป้าสมร
โอ้ยอ๋อ
เอาคนแรกเลยเนี่ย
มันเป็นมันเป็นแก้ว
คนแรกคนแรก
นี่ไงพี่หนิงคนแรกนี่ไง
แบบบิ๊กไซส์
อันนี้ทดสอบอันนี้ไม่เกี่ยว
ทดสอบ
ทดสอบ
กันอันนี้ไม่
อ๋อนี่
อันอันนี้เป็นลูกค้า
เกี่ยวอันนี้ลูกค้าคนแรก
ทดสอบ
ประเดิม
อ๋อโอเคโอเคมีโอ้แต่ก่อนถามหาขวดใหญ่นะนี่
อืม น้ำแข็งบดเหรอ
ไม่มีขวดใหญ่
คิดว่าเป็นหลอดเล็ก
อ้าวมันซูซ่าจริงๆเลย
เนาะมันได้เคี้ยวน้ำแข็ง
มันเย็นมันเย็น
ๆแต่ถ้าอยากให้สู้ชาติต้องเอาขวดไปแช่เย็นด้วย
เหรอครับ
ใช่ค่ะจะได้อร่อยกว่านี้อีกเอาไปแช่ไว้ในตู้เย็นดีกว่า
อ๋อ อ่ะเอาเอาแค่นี้พอแล้วล่ะ
เอาไว้เอาไว้อย่างนี้แหละ
ไม่หมายถึงว่าเอาไปทีละสิบขวดก็ได้ไม่ไม่ใช่ว่าเอาไปเยอะ
อ๋อ เออพอดีเป๊ะเลย
เวลา เวลาเราเปิดใส่น้ำแข็งมันจะอร่อยกว่านี้อีก
อืม
พอดีเลย
เพราะว่ามันเย็นไง
แปลกตาไหมแม่ค้าคนใหม่
แปลกตาเพราะว่าคนที่แล้วน่ะ
ตัวค้ำ
ตัวค้ำกว่านี้
ใส่หูหิ้วไหมคะ ใส่หูหิ้วไหมคะหรือจะหิ้วที่หู
ใส่ใส่ครับป้าดาไงคนที่แล้วใช่ไหม
เออ
เด็กหญิงดาด้า
ฟังฟังค่ะ
โอ้โหประเดิมคนแรกแก้วใหญ่ด้วยนะคะ
ไม่ใช่เลย
ขวดใหญ่ด้วย
แม่ค้าบังคับซื้อ
ใช่เหรอ
ล้อเล่นล้อเล่นนะ
เซ็นบ่อยบังคับเลย
อร่อยไหมคะ
มันมีเก้าอี้อยู่แล้วตรงเนี้ยเดี๋ยวเอามาให้เอา
ฟ้าจะหลวมๆนี่
อืม
ฝามันรวมเหรอ
ไหวไหม
อ๋อไม่เป็นไรครับ
อ่ะเป็นไงชื่นใจไหม
เดี๋ยวชิมก่อนครับ
โอเคอู้ได้เหมาะเลยนะคะโอ้เหมาะ
นี่นี่โหโคกเย็น
มันต่างจากโค้กกระป๋องยังไงอะถามจริง
อุ้ย แล้วก็นั่งร่มเย็นๆโอ้เหมาะ เขามี
ทำไมขายขายแบบกระป๋องแล้วแบบว่ามีคนบอกว่ามันกินไม่แซ่บอยากจะซื้อแบบน้ำ
เหรอ
อื
แข็ง
คนเขาเคยกินแบบเป็นขวดมั้ง
ม
มันโอ้ยมันเป็น
โอ้โห
โค้กอ๋อ นึกว่าเป๊ปซี่โค้ก
ครก
ก็ได้อยู่ครับอร่อย
แบบ
แต่อยากให้มันเย็นกว่านี้
อ๋อคือเอาแช่แช่
อาจจะแช่ไว้สามขวดสี่ขวดห้าขวด
แช่เหมือนเหมือนยายบอกนั่นแหละ แช่ไว้สักสิบขวดยี่สิบขวดก็ได้ค่ะเอาแช่เลยลูก
เพราะว่าถ้าเราไม่แช่เนี่ยเวลาเราเทมันจะไม่เย็นจัดไง
อ๋
ถ้าเราไปแช่
ถ้าอยากให้อร่อยใช่
อ
เออถ้าเราไปแช่แล้ว
ค่ะ ถ้าเย็นนะมันจะช้าซ่า
มันก็จะเย็นขึ้นไปอีก
อ่า
หนูเอาใส่เลยลูกเดี๋ยวยายจะได้มาซื้อ
อ่ะยายยายจะซื้อเฉพาะขวดที่แช่เท่านั้นเหรอคะ มันคิดยายค่าไฟสามสิบบาท
ไว้ แล้วตู้มันว่างอยู่นะคะคุณลูกตู้มันว่างอยู่นะคะ
ไปแล้ว
ล้อเล่นค่ะล้อเล่น
โอ้โหบรรยากาศให้เลยนะคะ
นี่นะคะคุณลูกชง
เมดูที่นั่งที่
คุณลูกชงน้ำนะคะคุณพ่อทำโต๊ะอยู่ข้างหลัง
สวัสดีค่ะ
มันไม่เป็นหนักกับใครหน่อย
โอ้แอบดูคุณพ่อทำงาน
คุณพ่อทำงาน
ดูทางนี้
ครับแม่
นี่นะคะพ่อเขาทำงานลูกขายน้ำนะคะ
มาเที่ยวเหรอแม่
อื้อหือเมื่อกี้ประตูดังปั้งเลย
มาเที่ยวเหรอ
ลมมันแรงนะคะ
โอ้
กาแฟกระป๋อง
แล้วแก้บนเสร็จหรือยัง
ลูกชายอยู่ที่นี่
ครับ
ตอนนั้นแม่ก็ไม่สบายก็เข้าโรงพยาบาลเหมือนกัน
โออิชิโออิชิ
ก็เลย รู้สึกว่าปู่ก็เลยก็เลยเอาพร้อมกันก็เลยหายก็เลยพาเขามา
เรื่องดีนะแม่
อ่าเพราะว่า
อืม
ถ้าหายจากโควิดแล้วจะมา
ครับ
ก็เลยมานี่
ก็เลยมาเยี่ยม
จะ เรามาหายายด้วยเพราะว่าไม่ได้มานานสี่ปีสี่ปีห้าปีไม่ได้มา
ครับ
อยู่ฮ่องกง
โอ้ อ๋อคุณแม่อยู่ฮ่องกง
จะ
ครับ
ตามตั้งแต่ ขึ้นภูผาหาหลาน
อ๋อ
ลุงพลไปนั่งไปนั่งอยู่ตรงตรงหลาน
ตามลุงพลตั้งแต่เริ่ม
จ้ารู้หมดเลยใครทำอะไรรู้หมด
ครับ ตามลุงพลตั้งแต่เริ่มต้นไปดูนางแบบ
ดูนางแบบมา
เฮ้ย เอาทำไมแต่งทำไมถอดชุดเอาไป
ยินดี อ๋อมีรูปมาด้วย
มีนางแบบมาส่งให้คุณแม่ด้วย
เร็วมากเลย แม่ดูไหม
ร้านลุงจิมอยู่ตรงไหน
นะครับร้านที่สอง
อ๋อไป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 
โอ้สวยมากเลย พี่จิมมี่เพิ่งถ่ายเมื่อกี้นี่
สวยไหมคะแม่
ไม่เกินสิบนาที
แม่คะสวยไหม
สวย
อืม
ที่ระลึก
สวย
係咪靚啊？
มาแรงเลย
喂，係靚到震啊！真係。O K 啦，係嘛？你而家揾咩呀？
我我 同我同 阿呢呢阿哥啊，呢個咩我我我喺 YouTube 嗰度識咗佢，
啊O K O K O K。哦哦哦哦，啊好勁啦你！唉，得你慢慢出。
我成日都睇 YouTube 啊嘛。
พูดภาษาพูดภาษาอะไรคะคุณแม่
ฮะ
เป็นฮ่องกงมันมาจากฮ่องกง
ภาษาอะไร
ภาษาฮ่องกงภาษา
ฮะภาษาฮ่องกง
ภาษาไอ้ไอ้อะไร ภาษา กวางตุ้งอ่ะ
อ๋อจีนกวางตุ้ง
เพิ่นคง
ฮ่องกง
เพิ่นคงแปลกใจนะว่ารู้จักยูทูบที่นี่
อ่าเขาแปลกใจเพราะว่าทำไมทำไมแม่เข้าเข้าไปทักทายคนหมดทุกคนเลย
รู้จักทุกคนเลย
ทำไมถึงรู้จักทุกคน
ทำไมรู้จักทุกคน
เพราะว่าแม่ตามมาตั้งแต่ต้นจน
ครับครับ
แม่ตามมา
จบ
ครับ
ตลอดแม่รู้จักทุกช่องเลย
คนไหนย้ายไปตรงไหนก็ได้ไปตรงไหนรู้รู้หมดคนที่ออกไปก็รู้ดี
ครับครับ
อือฮะ
รู้
ครับ
รู้หมดทุกคน คนไหนคนไหนออกไปคนไหนไม่ดีก็ไม่ตามไม่กดตามเพราะว่า
ครับ
เพราะว่าคอมเมนต์ไม่เป็นอะไร
อ่าฮะ
ครับแม่
ก็ไม่เป็นอยู่ก็ตามไม่ได้กดอยากจะอยากจะโทรมาไอ้นู่นนี่ก็ทำไม่เป็นเข้า YouTube ไม่เป็น มีแต่ดูเฉยๆ ตามดูเฉยๆตอนนั้นอยากอยากจะอยากจะโทรมาที่ที่เสื้อกกอกกกอกไอ้ไอ้ที่เขา
ร้าน
ไอ้ไอ้กบที่อยู่กกอกแล้วเสียยืดมาอยากได้
อ๋อเสื้อยืด
อ่า
ครับ
อยากอยากจะเอาอันอยู่กกอกไว้นะนะ
อืม
แต่ป้าแต่ป้าคำใสเป็นคนบอกว่า
หมดแล้ว
อืม อยากได้นะ
นี่หมดแล้ว
อ๋อ ตอนตอนตอนลุงพล ถูกจับเราก็นั่งงอจะเป็นลม อยู่คนเดียว โอ้ใจเต้น ทำไม เป็นอย่างนี้ เรา พูดมาจากข้างใน
แม่ เอฟ ซี รู้จัก YouTube ทุกช่องนะคะ
อะไร